สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับผม สำหรับ FC รันคนฮักหวยทุกคนนะครับผม แนวทางฮานอยนะครับ วันนี้ฮานอยวันที่ 3 แล้วก็ลาวสตาร์วันที่ 3 มีให้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับเมื่อวานฮานอยก็ดีใจกับคนที่ตามแนวทางเนาะ ฮานอยเมื่อวานวิ่งรูด 5 6 นะครับ ผมก็มาตั้งแต่เฉพาะกิจนะครับ 6 57 นะครับ มี 57 ที่มาเมื่อวานเนาะ 57 นะครับ มา 67 นะ 67 แล้วก็ 69 นะ 69 รอบวีหรือเปล่าเมื่อวานนะ แล้วก็จะมา 67 รอบปกติเนาะ ล่างทั้งสองตัวเนาะ แล้วก็มี 57 มาตั้งแต่เฉพาะกิจ ถ้าใครลุ้นตั้งแต่เฉพาะกิจนะครับ ก็คงจะได้ลุ้นไปที่ 57 บนออก 557 เข้า 3 ตัวนะครับ ตัวเจาะเมื่อวาน เข้า 3 ตัวนะครับ สวยนะครับ ส่วนลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์เมื่อวานเข้าวิ่งรูด 6 นะครับ ไม่มี 62 นะครับ ตัวเจาะมีแค่ 63 ที่ใกล้เคียงผมติ๊กไว้อยู่ว่า 63 ตัวเด่นนะ เข้ามา 62 แทนเนาะ ก็ถ้าไม่ได้วิ่งรูดก็คงจะพลาดไปตัวเจาะ ขออภัยจริงๆ ตัวเจาะลาวสตาร์เมื่อวานหลุดนะครับ มาแค่วิ่งรูดนะครับ เลข 6 นะครับ ส่วนฮานอยเมื่อวานมาทั้ง 3 นอยเลย แล้วก็มาที่รอบปกตินะครับ กับ VIP 2 รอบ 67 กับ 69 นะครับ ตัวนี้มาเฉพาะกิจ 57 โอเคนะครับ เมื่อวานสวยหรูนะ ปิดท้ายเฉพาะกิจให้นะ เอ้ย ปิดท้าย VIP ให้เนาะ เมื่อวาน 69 69 96 นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีมาฝากเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ลงงดไลฟ์นะครับ สำหรับใครที่ตามไลฟ์ลาวพัฒนาเนาะ ก็ขอเป็นพรุ่งนี้ ยกยอดไปพรุ่งนี้ทีเดียวนะครับผม เพราะยังมีเวลาอยู่ พรุ่งนี้วันอาทิตย์มีเวลาพูดคุยยาวๆ นะครับ สำหรับลาวพัฒนา ซึ่งรอบนี้ฟันตัววิ่งรูดผิดนะครับ เลือกผิด ยังมองดูอยู่ว่าจะเลือกอะไรดี ระหว่าง 2 กับ 3 แล้วก็ 7 กับ 8 ไปเลือก 7 กับ 8 ไม่มีมาสักตัวนะครับ 7 กับ 8 2 กับ 3 ก็คือมาที่ 3 แทน ออกไปที่ 41 44 13 เบิ้ลจริงๆ ครับ จับเบิ้ล 33 88 99 มาเบิ้ล 44 ตัวที่ไม่ได้จับให้นะ แต่ว่ามาในตัวเด่น เด่น 2 3 4 มาจริงๆ ก็คือ 3 กับ 4 <laughs> ดีเขาไม่มา 3 4 ถ้าเบิ้ล 33 ก็ยังจะได้ตัวที่ผมเจาะให้อยู่นะครับ แต่ตัววิ่งรูดผมไปฟัน 7 กับ 8 ด้วย โอเค พลาดมหันต์ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรยังมีตัวเด่นเข้าเดี๋ยวค่อยดูกันใหม่นะครับสำหรับลาวพัฒนาวันนี้มาเอาฮานอยกันก่อนดีกว่าฮานอยวันนี้นะครับ ฮานอยขอให้ปังเหมือนเดิมนะครับฮานอย แป๊บหนึ่งนะฮานอยวันนี้ผมให้รูดไปที่นะครับวิ่งรูดนะ แต่จะไม่ค่อยมีใครวิ่งรูดเท่าไหร่นะ3 รอบ 4 รอบเนี่ยนะครับ หรือถ้าใครชอบรอบเดียวก็จัดไปเลยรอบหนึ่ง ฮานอยรวมนะครับ ชอบ รอบไหนจัดรอบนั้นนะครับ วิ่งรูดนะผมให้ไปที่6กับ7นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6กับ7นะครับสำหรับ ฮานอย6กับ7นะครับ ส่วนตัวเจาะนะครับผมวางไปที่62 63 64 72 73 74นะครับ 67 65แล้วก็เบิ้ล66นะครับเบิ้ล66ด้วย3ตัวเจาะไปที่264กับ374นะครับ2ชุด264 374วันนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6กับ7นะครับสำหรับฮานอย64 74 73 63นะครับตัวเน้น63 64 73 74แล้วก็66นะครับอาจจะเบิ้ลนะครับวันนี้ดูจาก ตัวเลขแล้วนะครับเน้นอยู่4ชุดนี่น่าจะมีสักชุดหนึ่งก็คือตัวที่เน้น63 64 73 74น่าจะมีสักชุดหนึ่งไม่74ก็64หรือเปล่าหรือ73เนี่ยเลขสวยนะครับสำหรับวันเสาร์66ระวังเบิ้ลว่า66ช่วงนี้มาดีนะครับเมื่อวาน ลาวพัฒนาเบิ้ล44วันนี้จับ66ให้มาบ่อยเหลือเกิน <laughs> โอเค ส่วนลาวสตาร์นะครับสำหรับลาวสตาร์ ผมวางไปที่ วิ่งรูดเมื่อวานนะครับเข้าที่6 62มาแล้วมาอีกอยู่นะครับเมื่อวานผมเน้น63มา62นะครับได้ตัวเดิมนะ ลาวสตาร์นะครับ เมื่อวานผมวาง ผมวางลาวสตาร์ VIP ไปนะครับผม ลาวสตาร์ VIP หลุดหรือเปล่า แต่ว่าลาวกาชาดนะครับ ในกลุ่มไลน์นะครับ ลาวกาชาด เมื่อวานให้วิ่งรูด 8 กับ 9 นะครับ ลาวกาชาด เข้าทั้ง 8 เข้าทั้ง 9 นะครับ ออกที่ 69738 หรือเปล่านะครับผม ตัววิ่งรูด แต่ตัวเจาะผมไปตัด 96 ออกนะครับ ลาวกาชาดเมื่อวานเสียดายนิดหนึ่งแต่ในกลุ่มไลน์ถ้าใครวิ่งรูดเมื่อวานปังนะครับ ลาวกาชาดนะ ช่วงนี้ผมก็จะทยอยลงแนวทางหลายๆแนวทางให้นะครับ ในกลุ่มไลน์เนาะโอเคลาวสตาร์นะครับ วิ่งรูดไปที่ เหมือนกันเลยกับฮานอยนะครับ6กับ7ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6กับ7ถ้าวิ่งไม่หลุดนะครับรูดไม่ค่อยหลุดนะครับจัดมาตลอดนะช่วงนี้ลาวสตาร์นะครับ แนวทางเข้ามาดีอยู่ที่ตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะผมพาไป2วันเมื่อวานก็เสียดายวันนั้นไม่ได้จับเด่น6 7ไม่ได้จับ6 7ให้ก็ออก6 7นะครับ6กับ7วันนี้จะจับให้ไหมน่าจะไม่พลาด <laughs> เราจะจับไว้ให้หรือเปล่าในเด่น6กับ7นะครับผมไม่ได้จับ6 7ให้เนี่ยมาอีกทำไงเนี่ยมันก็มาแต่ตัวเดิมๆนะครับมาดูตัวเจาะของผมดีกว่านะครับ ก็จะมี63 64 65นะครับ68นะครับ72 73นะครับ74 75 78นะครับ74 75 78แล้วก็ตัวมันเองด้วยนะครับ67นะครับลืมไม่จับทีไรมาทุกทีนะครับได้6กับ7วิ่งรูด6 6หรือ7วันนี้อาจจะตัวเยอะไปนิดนึงเพราะว่าผมก็พยายามจับให้ตัวเจาะมันเข้านะครับก็คือ6กับ7ส่วน3ตัวนะครับส่วน3ตัวผมวางไว้ที่ตัวนี้ ผมชอบ537นะครับ กับ837นะครับ จับ537กับ837ให้2ชุดนะครับ ขอให้แตก3ตัว ไม่837กับ537มาตัวเดิมๆนี่แหละ นะ เมื่อวานออก751ก็มี7มี5อยู่ วันนี้ก็สลับเอา3มาแทน1ได้ไหมนะครับ นะลาวสตาร์ก็ออกแปลกๆนะ <laughs> นะบางวันก็มาแบบเต็มๆแม็กของเรานะครับวันนี้ขอให้6กับ7เดินนะครับเสื้อใดก็ได้ขอให้มี6กับ7นะครับตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นขอวางไปที่73นะครับ73นี่ผมชอบมากเลย นะ73 75นะครับ65นะครับ73 75 65 63นะครับเมื่อวาน63ไม่มาวันนี้ขอให้มา <laughs> มี68ไหม68ผมมีนะครับ68 78นะครับ63 65 68 73 75 78นะครับขอให้แตก3ตัวนะครับวันนี้537กับ837ถ้าไม่อยากพลาดวิ่งรูด6กับ7น่าจะมีมานะครับ ลาวสตาร์โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับผมในกลุ่มไลน์มีให้เหมือนเดิมนะครับลาวสตาร์ VIP แล้วก็ลาวกาชาดนะครับผมส่วนใน YouTube ขอดู แนวทางไปอีกแป๊บหนึ่งนะครับอาจจะมีลงให้เพิ่มให้หรือเปล่านะ คอยติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องด้วยนะครับผมขอบคุณครับ